ครับ เดี๋ยววันนี้ Nitrous จะมากินยาให้ดูเนาะ อ่า อันดับแรก อันนี้ยาแก้ไข้นะคะ อ่า กินก่อนเลย ค่อยๆนะลูก ค่อยๆปล่อยยาครับ อ่า อร่อยไหม อ่า โอเค เอาอีก เอาให้หมดเร็ว อีกทีครับ หมดยัง ยังไม่หมด อีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปกินยาตัวที่สองกันเลยเนาะ อ่า มาตายาตัวที่สองกันครับ มากินเลย ค่อยๆนะลูก ทีละน้อย อ่า ทีละน้อยครับ อ้าว หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ อ้าว ไปยาอีกตัวหนึ่งนะ มีสามตัวนะครับ อ่า ยาตัวที่สามครับ กินเลย ค่อยๆลูก อ่า กินให้หมดครับ ค่อยๆฉีด ค่อยๆฉีด โอเค อ่า กินอีกครับ อ่า กินให้หมดครับ อีกนิดนึง หมดยัง ยังไม่หมดเลย เอาให้หมด ฉีดแรงๆ ฉีดให้หมด โอเค อร่อยไหมลูกอันเนี้ย กินรสชาติเป็นยังไงครับอันเนี้ย รสชาติเป็นยังไง อร่อย แอปเปิ้ลเหรอ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับก่อน ครับ ขอให้หนูหายไวๆนะครับ <laughs> บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย